สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มา DIY Griptok แม่เหล็กด้วย Spinner Crybaby กันค่ะ สำหรับพิกัดอุปกรณ์ทั้งหมดไปจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูที่ตัว Griptok กันก่อนเลยค่ะ อันนี้จะเป็น Griptok แบบแม่เหล็กใช้ดูดติดกับ MagSafe นะคะ นี่ค่ะ ในแพ็คที่ให้มาจะมีวงแหวนแม่เหล็กมาให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ใช้มือถือรุ่นที่ไม่มี MagSafe ก็สามารถใช้วงแหวนแม่เหล็กอันนี้แปะติดกับตัวเคสได้ค่ะ แต่ถ้าใครใช้มือถือรุ่นที่มี MagSafe แล้วก็ใช้เคส MagSafe อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Griptok นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะตัว Griptok จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบใสๆสวยดีเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแม่เหล็กวงแหวนแม่เหล็กนะคะ ใช้แปะติดกับวงแหวน MagSafe ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นใสๆนะคะ ทีนี้ปอยจะ DIY เอา Spinner Crybaby ติดลงไปค่ะ มาดูที่ตัว Spinner กันนะคะ สำหรับสีฟ้าอันนี้ปอยเคยแกะกล่องในคลิป One Day Vlog ไปแล้วนะคะ แล้วก็ปอยมีสุ่มมาอีกหนึ่งกล่องค่ะ เดี๋ยวปอยจะแกะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นอันที่สุ่มใหม่มาอีกหนึ่งกล่องนะคะ สีที่ได้ก็คือสีชมพูค่ะ น่ารักถูกใจเลยนะคะ เป็นสีชมพูหวานๆเลย ตัว spinner จะเป็นแบบนี้ หมุนได้น่ารักดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่ในกล่องที่ให้มาก็จะมีเป็นการ์ด แล้วก็ตัวกาวสองหน้านะคะ ตัวการ์ดจะเป็นแบบนี้ เป็นสติกเกอร์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ให้มาจะเป็นกาวสองหน้า สาม เอ็ม ค่ะ เอาไว้ติดที่ด้านหลังของตัว spinner นะคะ นี่ค่ะ ในคลิปนี้ปอยจะใช้เป็นสีฟ้าอันนี้ในการติดกับ Griptok นะคะ ถ้าใครไม่มีกาวสองหน้าเนี่ยจะใช้ สาม เอ็ม ที่ให้มาเลยอันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าปอยมีเป็นกาวสองหน้าแบบใสอยู่แล้วค่ะ ปอยก็เลยจะใช้เป็นแบบใสอันนี้นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่เอากาวสองหน้าเนี่ยแปะติดไปกับด้านหลังของตัว spinner นะคะ นี่ค่ะ แปะติดไปแบบนี้เลย จากนั้นก็เอาตัว spinner เนี่ยแปะติดกับตัว Griptok อันนี้อีกทีแค่นี้เลยนะคะ นี่ค่ะ กดติดกันให้แน่นนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวปอยจะติดตัว Griptok อันนี้เข้ากับตัวเคส MagSafe อันนี้ให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นเคสของ iPhone 15 Pro Max ของยี่ห้อ ROCK นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นของยี่ห้อ ROCK อันนี้ค่ะ ปอยจะลองใส่กับ iPhone สิบห้า Pro Max ของปอยให้ดูนะคะ เคสอันนี้ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ดีค่ะ ตัว MagSafe วงแหวนอันนี้ติดแน่นดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ปอยจะลองติดกับ Griptok ให้ดูนะคะ แปะติดได้แน่นดีเลยค่ะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ พอติดเป็น Griptok Spinner แบบนี้แล้วก็น่ารักมากๆค่ะ หมุนได้นะคะ และถือก็ถือประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถเอามาวางตั้งได้นะคะ สำหรับ Griptok แบบแม่เหล็กอันนี้ก็ค่อนข้างแน่นดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เขย่าไม่หลุดนะคะ นอกจากว่าจะต้องดึงแรงๆจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ต้องดึงแบบกระชากเลยนะคะ ค่อนข้างแน่นหนาดีเลยค่ะ ข้อดีของ Griptok แบบแม่เหล็กก็คือสามารถถอดออกได้นะคะ เผื่อเราอยากจะใช้วงแหวน MagSafe อันนี้แปะกับแท่นชาร์จหรืออย่างอื่นเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Griptok แบบที่เป็นติดถาวรนะคะ ใช้แบบนี้สะดวกดีค่ะ หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนอันเนี่ยก็เปลี่ยนได้ง่ายๆนะคะ ถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆเลย แต่ว่าแบบนี้น่ารักแล้วก็สะดวกดีเลยค่ะ ยิ่งพอเอามา DIY ติดกับ spinner แล้วก็ยิ่งดูน่ารักนะคะ นี่ค่ะ สามารถหมุนเล่นได้เพลินๆเลยนะคะ แล้วก็วิธีทำก็ง่ายมากๆด้วยค่ะ สำหรับตัว Griptok แม่เหล็กอันนี้ก็ไม่แพงนะคะ อันละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ